ขึ้นละ3ละ4อยู่เด้
เครื่อง
บ่แล้วสุกไทย
โอ้
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไปที่ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอีสานส่มแข่ว
สวัสดีอีสานส่มแข่วครับผม มื้อนี้ดิพามากินมะขามหนึ่งไก่วันศุกร์ เรียกกันย่อยกัน
กินให้มันจอย
มาครับมา
ขามันจอย
ว้ยไปเถอะ
ข้ามีไงบ่ ทำไรแตกเลยพี่น้องเลย เป็นได
กินหยัง ก็คิดฮอดเขาเก่าหั่นละ
ที่
สาวทั้งมันเก่งพุ่นละ
ที่ <laughs> ฝากตัวฝากไว้ไหม
บ่ฝากไปเขาไม่ยังตอบกลับก็ฝากไปแล้ว
ถ้าตอบก็มาดี สาวเด้สาวชื่อว่างเด้สาวห้างเหมือนกัน
รจนากับเงาะก็ทำนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันบ่สมบ่คู่ควรกันล่ะ
ไหนอยู่นี่ แซ่บบ่
แซ่บคักปลาแดกสร้างเตา สูตรได้สร้างเตาเฮ็ด หมกพริกใส่น้ำ
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
อืม
ยังติดตามเหรอ
ยัง ความรักคนแล้วติดตา
ไปเบิ่งโลก
นี่เริ่มเสียบเด้อ ปลาแดกเป็นไงพี่น้อง
ที่นอนบ่ล่ะห้องแรก
ผู้จองหนาวงาม
ขึ้นละ3ละ4อยู่เด้
เครื่อง
บ่แล้วสุกไทย
โอ้ วางเสื่อง
เพราะว่าคนกินเผ็ดนี่เป็นอย่างนี้เด้
เป็นไหน
จัดจัด
ซาดิส
ก็บ่แล้ว
พริกครับ
เน็กคักไรเขาก็ว่าเก็บ มันเกิดแล้วแต่ฟิวนะ ฟิวมันได้อย่างจะเริ่มต้นมันก็ดีเลย
เดี๋ยว
ฟิวไว้ก็ไปไว้
เฮ็ดไหนเดี๋ยวฟิว
โรแมนติกก่อนเนี่ยนั่นแหละ
บ่
บอกกันม้วน เอามาทรมานดิ้นตายไปก่อนเลย
ปลาแดกครับ
ป้าเขาไปกินมะขามปะนั่น
หืม
อย่างนี้นะเราบอกเรียกให้เขาอยากอยู่เรียกกันไม่ได้เขากัน
อืม
มะขามพวกไหน พวกกันนะสมก็ยังนี่บอกไปตัวปลาแดกกระแซบปลาแดก
สวมข้างในมันตาสวมข้างในมัน
ปลาแดกกระแซบ
คักขนาด สมพี่น้องเลย
น้องกันเจ็ด นำผู้หญิงกินค่อยแดบดินมาอย่างเงี้ยดิ
แต่เดี๋ยวบ่เคยจังเที่ย
เจ้าได้ครับเขาเบิ่งกันผู้หล่อผู้สาวไปกินตำปลาตำหงน้ำงานนะงานเบิ่งลิ้นเขาไปล่ะ
บ่ โอ้ย
สม ผู้หญิงนั่งอยู่ขางผู้เดียวเขาไปดิ
โอเค เขากินอย่างเดียว
มันต้องเอาลิ้นออกมาส่วนอยู่แล้วอันดับแรก
ครับ
กกลิ้นนี่ไงแม่นรถนั่นเห็นไหม จังมึงอย่าลิ้นหวน
หืม
เดี๋ยวกันนะ
อ้า สม สมแห้งพี่น้อง
ผู้ชายตายนะแม่คุณเปียวผู้สาว
อ๋อ สมแห้ง อ๋อ ขนลุกเลยพี่น้อง สมครับ เอ้ย
นี่เขาท่าใครใครวะ ทักไหนวะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมกับคลิป กินบักสมครับนี่ ปลาแดก ขามโอ้สมแห้ง คลิปนี้สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่วะ